ทุกคนจะมากินขนมสองนี้กัน เราไปซื้อมานะ อาจจะมีเพื่อนเราไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเอ่มตอนวอล์กไปแกะเสร็จเลยนะทุกคน เราก็แกะเสร็จแล้วนะทุกคน อืมกินกันเลย อืมอืมอร่อย รสชาติอร่อย ต่อไปก็เป็นขนมอันนี้ให้สิบเต็มสิบเลย ให้สิบเต็มสิบ เป็นขนมเยลลี่อ่ะ แล้วก็ไปวางตอนแกะเสร็จเหมือนเหมือนเหมือนอันเก่า เสร็จแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นหน้าตาไง เอามันเป็นหน้าตาอย่างนี้มันจะมีอยู่ กี่รสไม่รู้มีรสสตรอเบอรี่นะคะทุกคน รสสตรอเบอรี่แล้วก็รส อะไรไม่รู้อ่ะรสฟ้าทุกคนรสฟ้ารสอะไรไม่รู้บลูเบอรี่มั้ง รสสีม่วงรสองุ่น อืมมีสามรสมีรสสีฟ้าสีม่วง สีชมพูมากินเลย เริ่มจากเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันนะว่าเราจะได้กินสีอะไร อืมต่อไป เราได้กินสีฟ้าแรกเลยนะ ไม่อย่างนี้ดีกว่า สิบสิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย นี่เราได้กินสีม่วงก่อน
ต้องยิงใหม่ มอนมีอยู่วะ
อร่อยมากต่อไป
เออ
อร่อยให้ให้เก้าเต็มสิบเพราะว่าเปรี้ยวจริงๆก็ โคตรเปรี้ยวอันนี้ให้แปดเต็มสิบโคตรเปรี้ยว อันนี้นะ ให้สิบเต็มสิบอร่อย บ๊ายบายนะทุกคน อันนี้อร่อยบ๊ายบาย